ป้าชื่ออุไร ป้ามีสามีคือลุงสมปอง เราทั้งคู่แต่งงานกันมาเป็นเวลา สามสิบสี่ ปี ลุงแกเป็นผู้ชายที่น่ารัก เสมอต้นเสมอปลาย ขยันขันแข็ง อารมณ์ดี แต่ในปีนี้เป็นปีที่โชคไม่เข้าข้างเรา ลุงตรวจเจอมะเร็งลำไส้ระยะที่สาม คุณหมอแนะนำให้รีบเข้าผ่าตัดเนื้อร้ายนี้ออก ค่าใช้จ่ายในการรักษาลุงนั้นมากพอสมควร ทำให้ป้าต้องทยอยนำของที่อยู่ในบ้าน ไปขายเพื่อนำเงินมาเป็นค่ารักษาสามี แต่นั่นก็ยังไม่พอใช้จ่ายในการรักษา พ่อ กินยา อ่ะ พ่อ อาทิตย์หน้าเราต้องไปหาหมออีกแล้ว หมอนัดอีกแล้วนะ อืม ไม่เป็นไรนะพ่อ
ไม่เป็นไรหรอก พอทนได้ แบ่งเงินไปซื้ออาหารบ้างนะ
ได้
ไม่ใช่มารักษาแต่พ่อ ดูสิ กับข้าวซ้ำๆกันทุกวันเลย
และนี่คือของสะสมที่มีค่า เป็นของที่ลุงแกรักมาก พระเครื่อง ป้าคิดทบทวน เสียดายมาก ที่ต้องนำของมีค่า ของรัก ที่สามีสะสมมานาน มาปล่อยขาย แต่ด้วยเหตุจำเป็นที่ต้องรักษาชีวิตของสามี ป้าจึงตัดสินใจนำพระเครื่องมาขาย ป้าได้นำพระเครื่องไปปล่อยให้กับคนรู้จักญาติพี่น้อง เพราะหวังอย่างน้อยก็ปล่อยให้กับญาติเราเองแต่ก็ไม่มีใครสนใจ ป้าได้เห็นป้ายรับเช่าซื้อขายพระเครื่อง จึงตัดสินใจนำพระเข้าไปปล่อย
องค์นี้ผมประเมินราคาให้ได้แสนห้าครับ
คุณคุณโทนคะ
ครับ
เอ่อ ป้าอยากจะขอสักสองแสนได้ไหมคะ ลุงเป็นมะเร็งต้องใช้เงินเยอะจริงๆอะค่ะ
จริงๆแล้วผมว่าพระเนี่ยไม่ราคานี้ไม่ไหวนะครับ แต่ว่าถ้ามันต้องใช้จริงๆเนี่ยผมผมเช่าคุณป้าไว้ในราคาสองแสนแล้วกัน แต่ถ้าคุณป้าอยากได้คืนเมื่อไหร่คุณป้ากลับมาเช่าคืนได้นะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
นะครับ
สวัสดีค่ะคุณโทน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จำป้าได้ไหมคะ
จำได้ครับเมื่อเช้านี้แอดมินแจ้งแจ้งไว้แล้วครับ
ค่ะ อ่าอย่างนี้ค่ะวันนี้ป้าก็รวบรวมเงินมานะคะหลังที่ลุงผ่าตัดเรียบร้อยแล้วก็อาการดีขึ้นค่ะ
ครับ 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 ครับ
แล้วป้าก็อยากจะกลับมาขอเช่าพระคืน
ได้ครับ
เพื่อที่จะให้คุณลุงอะค่ะ
ได้ครับ ครับ
เอ่อคุณโทนจะกรุณาไหมคะ
ได้ผมผมเตรียมไว้ให้แล้วเพราะว่าเมื่อเช้านี้เจ้าที่จะแจ้งผมไว้แล้วนะครับอันนี้เป็น นี่ที่เช่าจากคุณป้าไว้ก็เขียนชื่อไว้แล้วก็บันทึกไว้อันนี้ก็คืนให้คุณป้าพระเนี่ยอาจจะตอนนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าราคาที่เช่าในวันนั้นกับวันนี้เนี่ยราคามันมันมันไปได้ต่อแล้วมันมีช่องว่างของกำไรแล้วแต่ว่าผมเห็นคุณป้าแจ้งมาว่า
ค่ะ
องค์นี้สำคัญมากผมก็เลยทำบันทึกและเก็บไว้คืนคุณป้าครับ
แล้วคุณโทนทำไมไม่ไม่ให้เช่าต่อไปล่ะคะเพราะราคามันขึ้น
อ่าคือเชื่อว่าถ้าถ้าไม่เดือดร้อนจริงๆเนี่ยคุณป้าคงไม่เอาพระองค์นี้มาปล่อยผมผมก็เลยเก็บไว้ให้ครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะคุณโทนขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับครับ ครับครับครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ได้ครับครับ นะครับท่านผู้ชมนะครับคุณค่าของพระแท้อาจจะอยู่ที่ใจแต่ถ้าคุณมีพระแท้คุณสามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้ในวันที่คุณเดือดร้อนนั่นแหละเขาเรียกว่าคุณพระช่วยจริงๆครับ